มื้อนี้ก็เป็นวันหยุดของพวกเฮาชาวปองแปงก็เป็นวันเสาร์ก็ได้มุ่งหน้าสู่บางแสนบางใจก่อนอื่นก็สิมาหาคนของใจของเฮาคือเก่าก็คือคุณนายทองเลื่อนนี่เองแต่ว่าก่อนอื่นผู้ชายของเฮาก่อนแก้วก่อนคำเพิ่นอยากกินไอตอกไอติมส่วนฉันก็ได้ฮู้ว่าคุณนายทองเลื่อนน่ะมักกินมังคุดก็ได้ซื้อมังคุดมาฝากนางนำและอีกอย่างก็สิเอาของฝากที่ เอฟ ซี ทั้งหลายส่งมาให้นั่นล่ะเอามาแบ่งนางแล้วก็มีข้าวสงข้าวสารที่ได้มาจากบ้านนั่นล่ะ สองสาม กระสอบก็หอบมาให้เพิ่นพร้อมมาฮอดก็นั่งเล่นโทรศัพท์พุ่นเด้เพิ่นก็บ่ได้นั่งเบิ่งหยังดอกค่ะเบิ่งคลิปลูกสาวอุ้ยแต่ฮักบ่คักจักแม่ผู้ใด <laughs> พอแต่มาฮอดเพิ่นก็ฟ้าวกินมังคุดที่ลูกสาวซื้อมาให้เลยเด้แม่ฉันแล้วมักมักได้หญิงแล้วมักกินมังคุดมักกินคือจังยายนี่ล่ะสั่งยายฉันแฮงมักกินคักมากินกับข้าวพุ่นน่ะแต่ว่ามื้อนี้ก็บ่ได้เห็นน้องชายคำผานดอกเพราะว่าคำผานน่ะยามมื้อเว้นเพิ่นขายลูกชิ้นทอดยามมื้อคืนเพิ่นก็ไปเข้ากาไปเป็นรปภเพิ่นก็บอกเอื้อยเด้เซาเอิ้นผมคำผานแน่ผมเซาขอเงินเอื้อยขอเงินอีแม่ใส่แล้วผมหาเงินใส่เลี้ยงเจ้าของได้เองแล้วเด้ก็ย่าแม่มันเอิ้นติดปากมาแบบนี้แล้วเนาะ <laughs> จากนั้นพอตามมาเล่นมาหาคุณนายทองเลื่อนเรียบร้อยแล้วเฮาก็สิได้ไปทางอื่นต่อเพราะว่าเป็นหยังคือต้องฟ้าวหนีฟ้าวไปว่าติถูกเทศนาถูกจมให้ค่าจมเรื่องหยังว่าติเป็นผู้หญิงผู้ยาอย่าหากินหลายเด้อเหล่าน่ะอีกอย่างน่ะเจ้าของก็อายุหลายแล้วเจ้าของเป็นผู้หญิงให้ดูแลสุขภาพเจ้าของให้มันดีแน่อายุมึงก็หลายแล้วก็เลยได้ฟ้าวกราบลาฟ้าวหนีฟ้าวเพ่นน่ะล่ะย่านถึกจมหลายก็นี่ <laughs> นี่เฮาก็สิมีนัดมีนัดหยังว่าติสิพากันมาถ่ายรูปให้หลานกับลูกสาวของหัวหน้าน่ะล่ะช่องออกัสแฟมิลี่ตากล้องมื้อนี้ก็สิเป็นไอลักก็เป็นไอที่อยู่โรงงานฉันน่ะล่ะเป็นแฟนของอีน้องจุฬามาไว้ไออันนี้แล้วเอาทุกอย่างอีหลีได้สู่งานโรงงานงานล้างแอร์ซ่อมแอร์ซ่อมเครื่องไฟฟ้าทุกอย่างอีกอย่างก็รับงานถ่ายรูปพร้อมจะเป็นดูจะเป็นมันจักสิเอาเงินไปไว้ใส่แต่ว่าตะกี้ถามว่าท่านในหูจักเล่าเนาะตอนเรามาจีบอีน้องจุฬามาไว้ใหม่ๆฉันก็แอบเว้าพื้นแล้วอยู่ได้ <laughs> ถามว่าเขาเจ้ามาถ่ายรูปกันมื้อนี้พวกฉันมีส่วนเกี่ยวของหยังวะติบ่มาซื่อๆเอาก็มาเฟียแข้งเฟียขามาให้กำลังใจเนาะ <laughs> มาหลายคนอุ่นใจดีมามื้อนี้มาฮอดก็เป็นเวลาประมาณบ่ายสองบ่ายสามเนาะอากาศก็ดีดีดีตัวบ่ใหม่ฮ้อนคัก <laughs> เฮาก็สิย่างมาสมทบกับทีมงานเฮาซะก่อนแต่ว่ามื้อนี้พวกฉันก็หอบก็หิวอีน้อยๆเลขาพวกฉันมานำเด้สิเอาน้องมันมาเที่ยวมาเปิดหูเปิดตาแล้วอีกอย่างเอามันมาใส่งานเป็นตากล้องถ่ายคลิปให้พร้อม <laughs> มองที่พวกฉันมาถ่ายรูปในมื้อนี้ฉันบอกพวกเธอไปก่อนแต่ก็บอกอีกก็ได้ดอกเนาะ <laughs> ตลาดปลาบางแสนจ้านี่วันเสาร์เนาะมาฮอดคนก็หลายหลายแต่ว่าของอยากของกินของซื้อของขายหลายแห้งระเบิกมาฮอดร้านสาวออกัสแฟมิลี่นั่นก็ต้อนรับเลยจักว่าซื้ออีหยังไว้สู่นางว่าอีหยังเกาะสตรอเบอรี่ชุบน้ำตาลพะนะเพิ่นก็ยังให้นาดิวได้กินได้ซิมเนาะเอาก็บ่อยากขัดศรัทธาหลานกัดเข้าไปคำแรกมานี่ยิงเอ้ยลิ้นฉันประมวลผลเฮ็ดสงครามกันอยู่เทิงหวานน้ำตาลเทิงส้มสตรอเบอรี่แต่ก็ต้องกินเพราะว่าร้านซื้อมาแล้วกินบ่เบิดคนขี้ถี่เสียดายจังเฮาก็ต้องฝืนกินให้มันเบิดค่ะ <laughs> จากนั้นก็สิพากันย่างเลาะตลาดก่อนยิงเอ้ยอยู่ตลาดปลาบางแสนของขายจะมันหลายแห้งโดยเฉพาะอาหารทะเลเด้อสดแห้งปลาหมึกนี่อ้อยโตใสดินแนวแนวอยู่เป็นตะบานดีคือหยังนี่บ่ว่าสิเป็นปลาหมึกกุ้งหอยมีแต่แนวสดๆปกติคนอื่นเขามาตลาดปลาบางแสนก็ต้องย่างเขาทางเขามันสวยๆงามๆแม่นบ่บ่จ้าพวกฉันย่างเขาทางหลังของน้ำมองเขากำลังก่อสร้างพุ่นน่ะก็มันจอดรถไปทางหลังเนาะสู <laughs> หลังจากย่างเลาะแล้วก็บ่มีอิหยังได้ซื้อดอกนอกจากน้ำเพราะว่าย่างแล้วมันฮ้อนแม่สูบ่ได้อยากกินหยังเลยได้นอกจากน้ำเปล่าแต่ว่าถ้าได้น้ำเก๊กฮวยเย็นๆคือสิดีเนาะ <laughs> อันนี้ก็แดดช่วงบ่ายสามหญิงเอ้ยว่ามันเที่ยงตรงแดดก็สู้คนย่างตลาดก็สู้แต่ว่าก็ไข่อยู่มันก็มีผู้บ่าวสำน้อยปุยลุยปลาลายขาวๆย่างไก่พ่อให้เป็นอาหารหูอาหารตายิ่งแห่งแต่เด็กน้อยนักเรียนนักศึกษาเนาะจะแม่นพากันใหญ่ไว้เนาะเด็กน้อยซุมื้อนี้โอ้ยบักลาเอ้ยแม่ป้าเห็นแล้วแม่ป้าน้ำหมากไหล พุ่นน่ะออกัสแฟมิลี่นางแบบเพิ่นก็ย่างสู่แดดไปเลยได้อค่ะ ส่วนพวกฉันก็ยืนให้กำลังใจอยู่ข้างห่มปันนั่นว่าสิมาซอยบีบงานซอยบิวร้านถ่ายรูปแล้วเบิ่งพากันหลบอยู่ใต้ห่มไม้อยู่กับมันฮ้อนเนาะสู <laughs> แต่ว่าออกัสนางก็เก่งแฮงคือนางก็ชินกับการถ่ายแบบถ่ายรูปแบบนี้มาแต่น้อยๆแหมนางก็เลยเก่งบ่คักตลาดนี่ก็ตั้งอยู่บางแสนเด้เขาก็เปิดตั้งแต่หกโมงเช้าจนฮอดสองทุ่มเลยได้หญิงของขายก็สิมีทั้งอาหารทะเลสดทั้งอาหารที่เฮ็ดแบบเฮ็ดใหม่ๆพร้อมกินจังซี่นะก็สิเหมาะสำหรับวัยรุ่นที่มาย่างตะลุยหาของกินบ่คักเลย แต่ว่าสำหรับป้าป้าบ่เหมาะดอกแบบนี้ป้าเหมาะก็ไปนั่งหน้าฮ้านหมอลำมากกว่า <laughs> แต่ว่ามื้อนี้พวกเฮาก็สิมารับหน้าที่เป็นพี่เลี้ยงของนางแบบออกัสน้อยนี่ล่ะแต่ก็สิมีร้อยถ่ายแบบถ่ายรูปให้ตากล้องเนี่ยนิดนึงถามว่าเขาถ่ายรูปให้นี่จ่ายเงินเขาบ่บ่แอมแปะขอถ่ายนำหัวหน้า <laughs> ไอ้ลักตากล้องนี่แล้วก็สู้ชีวิตคักกิงแดดแห้งๆแล้วก็บ่หวั่นเด้สงสัยสิโบกกันแดดมาหลายอยู่เด้เพิ่นแต่ว่าสีผิวของตากล้องกับสีผิวของก้อนแก้วก้อนคำนี่ก็บ่ได้ต่างกันเลยได้หญิงคันมันยืนอยู่นำกันแล้วบ่ยิงแขวนี่บ่เห็นได้ว่าคนยืนอยู่บัดนี้ <laughs> หยอกๆระหว่างยืนรอน้องออกัสถ่ายรูปเนาะก็เหลือไปเห็นร้านแซลมอนดองเหลียวเบิ่งสีสดเป็นตาแซ่บแห้งชะนีดุดก็ยืนน้ำลายไหลอยู่เนาะอดบ่ได้ก็ฟ้าวแล่นไปซื้อละค่ะแซลมอนดองนี่ก็แค่กล่องละร้อยนึงเด้สาหร่ายก็แค่ยี่สิบห้าบาทแต่ว่าน้ำดองเขานี่แซ่บบ่คักหญิงแต่ว่าคันมีข้าวสวยนี่คือสิแล้วแรงพอดีว่ะ <laughs> คลิปบางแสนนี่ก็ยังบ่ทันได้เบิดเด้เพราะว่ามีต่ออีก อี พี หน้าคลิปนี้ก็ขอไปแบบจุดปุดก่อน <laughs>